M81 มอเตอร์เวย์นครปฐมมุ่งสู่จังหวัดกาญจนบุรี เปิดให้ทดลองวิ่งตั้งแต่วันศุกร์เริ่มบ่าย 3 โมงถึงวันอาทิตย์ 3 ทุ่มนะครับ ช่วงทดลองเปิดมาตั้งแต่เมษาแล้วแต่เรา ครั้งแรกนะครับใช้เส้นทางนี้ไปจังหวัดกาญจนบุรี ไปครับ let's go ไปแคมปิ้งกัน โล่งมากถนนดีมากครับ M81 Forest Camp นี่โอ้ผ่านฝายด้วยมีฝายมีน้ำนะ นี่น้ำท่วมถนนหน่อยนึง ไป อีก1 กิโล ก็เข้ามาลึกเหมือนกันนะประมาณ7 กิโลจากถนนใหญ่ ก็ มีป้ายบอกอยู่นะ
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวขวา
ตั้ง GPS มาเลยก็น่าจะถึง Forest Camp ป้ายเขียวๆข้างหน้านะครับเลี้ยวขวา ไป ร้องเพลง <laughs> ทางเข้าเนี่ยธงเขียวๆที่2เนี่ยเขียนว่าทางเข้านะครับ เดี๋ยวเข้าไปได้เลย
โอ้ยจันสวยจัง
นี่ครับวิวภูเขา ด้านขวามือก็มันสำปะหลัง ว้าวมีสวนดอกไม้ด้วยด้านหน้า ถึงแล้วครับลานกางเต็นท์ Forest Camp เช็คอินอยู่ ทางไหนขวามือนะครับขวามือบ้านหลังนี้ทางนี้ ไปเช็คอินทางนี้ โอเคครับไปเช็คอินกันก่อนครับ อันนี้ก็สระน้ำใหญ่ ของลานนะครับโอ้ บรรยากาศดีครับสระน้ำสวยมากเลยนะกัปตัน สวยไหมครับ สวย ไปครับเพื่อนๆถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว สวัสดีครับผมโจ้ช่องคิดจะเที่ยวนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมากางเต็นท์ที่ กาญจนบุรีนะครับ พร้อมบ้านพัก และลานกางเต็นท์นะครับนี่ครับ บ้านพักของเรา มินิมอลมินิมอล หลังละ 2,000 บาทนะครับ มีสระน้ำด้วยส่วนตัว นี่มีสระน้ำเด็กน้อยนะครับ มีสระน้ำประมาณ3 เมตรคูณ3 เมตร นี่ก็คือบ้านพัก ส่วนที่ผมถ่ายไปตอนแรกก็คือสระน้ำส่วนกลางนะครับ วันนี้เรามากางเต็นท์ พร้อมบ้านพัก ตอนนี้เราคุณเปียก็กางเต็นท์กาง tarp อยู่นะครับ กาง tarp อยู่ ไหนๆก็ นั่นแหละเข้าไปดูห้องพักกัน นี่เด็กๆอยู่ในนี้แล้ว
อ้วน
น้องกัปตันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องกราฟิก
กราฟิกสวัสดีครับก่อน
กราฟิกสวัสดีครับนี่ครับคิดจะเที่ยวครับสองคนพี่น้อง
ตานอ่ะ
นี่
ตานครับ
ห้องนอนนี่นะครับห้องนอน ยังหอมไม้สนอยู่เลยนะครับ ห้องนอนมินิมอล วิวด้านข้างขวามือของเตียงนะครับก็เป็นสระน้ำนะครับที่คุณเปียกาง tarp อยู่ นะครับ แล้วก็กลับมาด้านหลัง นี้ ก็เป็นห้องน้ำนี่นะครับมีแอร์ อันนี้เข้าไปห้องน้ำอันนี้ประตูทางออก ตรงนี้ก็เป็นจุดนั่งเล่นชมวิวของเด็กๆกินข้าว jumping กัปตันชอบไหม ชอบไหมครับ กราฟิก ชอบไหมครับ
ชอบครับ
สวยเนาะ โอเคเดี๋ยวเด็กๆไปเล่นน้ำกันตอนเย็นๆนี่ครับไปในห้องก็ประมาณนี้ เก็บกางเต็นท์เสร็จร้อนๆก็โดดได้เลย ถือว่าโอเค เดี๋ยวเเย็นๆผมก็ค่อยไปกางเต็นท์อีกทีแล้วกัน ตอนนี้นั่งชิวๆไปก่อน แดดเปรี้ยงกลางแดดไม่ไหวครับ เอาตังครับ สนุกไหมครับ เรียกเพื่อนๆมาเล่นด้วยเร็ว ทางนี้นี่ เรียกใคร ติวเตอร์ และใคร กราฟิก เรียกกราฟิกดิ กราฟิก มาเล่นน้ำกัน ไม่สนไม่รอเย็นแล้วครับ เล่นแล้วครับ น้องกัปตัน อันนี้ก็เป็นโซน ร้านอาหารคาเฟ่แล้วกัน นี่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำยังเดี๋ยวค่อยพาไปดู ส่วนตรงนี้ ก็เป็นลานกางเต็นท์ กางได้หมดเลยครับโหหญ้าอย่างสวยอะครับ นี่ดูใกล้ๆเลย โอ้โห เนียนละเอียด นี่ อันนี้มีเพื่อนๆนัก กางเต็นท์นะครับก็มากาง คนละ300ครับเพื่อนๆ แล้วก็มีเต็นท์เช่า790มีบ้านหลังคาให้ด้วยนั่นแหละครับ ที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละครับข้างหน้านั่นแหละครับ มีหลายแบบหลายสไตล์มากเลยนะครับ ทั้งเป่าลม ทั้งสปริงบาร์ ทั้ง หลากหลายครับ โอเคแล้วไปพาเด็กๆไปเล่นสระน้ำสระใหญ่กันไป อ่ะไหนๆก็ผ่านแล้วดูเลย นี่นะครับ ผู้ชายเข้าด้านนี้ไปดูข้างในกันเลย นี่ อ่างล้างหน้า ปึ๊บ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 3ห้องน้ำ ชักโครกนะครับ แล้วก็มี ฝักบัวอาบน้ำไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับนี่ โอ้ห้องน้ำโอเคเลยสะอาด สะอาดมากสีขาว ให้โทนสะอาดเลย ผมว่าห้องผู้หญิงก็ไม่ต่างกันผมขออนุญาตไม่เข้าแล้วกันนะครับ ออกจากห้องน้ำครับมาสระน้ำใหญ่เลยเดินไป ปึ๊บ ขออนุญาตไม่ไปถ่ายห้องน้ำผู้หญิงนะครับผมคิดว่าไม่ต่างกัน นี่เดินออกจากห้องน้ำมาเลย จุดเช็คอินที่ผมว่าก็คือลานจอดรถนะฮะ ก็คือ จุดเช็คอินขวามือ ซ้ายมือก็คือสระน้ำใหญ่ นี่ครับสระน้ำใหญ่วิวอย่างนี้เลย วิวภูเขาอย่างนี้เลย ลึกไหมยายโอ อ๋อยืนได้นะครับตรงที่คุณโอ๋เขายืนอยู่ก็คือยืนได้แต่เด็กๆก็คือจมนะครับต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะครับ ค่อนข้างจะ slope ลงไปเรื่อยๆใช่ไหม slope ลงไปเรื่อยๆไปดูตรงกลางลึกเท่าไหร่เลยให้คุณโอชูมือให้ดู เด็กๆปลอดภัยก็อยู่ริมสระเนี่ยครับ อ๋อก็ยังยืนได้อยู่นะครับคุณโอว่าเกือบมิดคอแล้ว สระน้ำนี่เป็นระบบเกลือนะไม่ใช่คลอรีนเนาะ ลึกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ถึงกับมิดหัว มิดคุณโอสูงเท่าไหร่160 156เกือบ160นะครับสระนี้ก็ภาพรวมก็ลึก กลับมา ภาพรวมก็น่าจะมี1.60 เมตรอะครับ สระใหญ่มากครับเพื่อนๆ ให้กะประมาณมันกี่สิบเมตรอะเนี่ย20 คูณ 30 เมตรนะฮะ หรือผมกะผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่กว้างใหญ่มาก นี่ มุมแรกที่ผมถ่ายให้ผมอยู่ตรงนู้นนะครับที่เด็กๆลง ใหญ่มาก น้ำใสมากครับเป็นระบบเกลือ ไม่ใช่คลอรีน ใสมากไม่มีตะไคร่เลยครับ สวย สระซ้ายมือนะครับ แล้วก็ทางขวานี่ก็คือลานทั้งหมดเลยนะครับกางได้หมดเลย นี่เป็นลานหญ้านะครับ ไฟฟ้าถึงนะครับมีหลายจุดเลยไฟฟ้า นี่ไฟฟ้า โหลานหินนี่สะอาดมากครับเพื่อนๆ มีบริการรถเข็นด้วยครับก็เช็คอินตรงนั้นรถจอดเข็นของเข้าลานหินใกล้มากครับ หรือจะไปลานหญ้าก็ได้ ไม่เข้าไปใกล้ๆนะครับเกรงใจพี่ๆเขาครับแต่ลานหินสะอาด ถ้าอย่างนู้นนะคือเต็นท์เช่านะครับที่มีหลังคาให้เลย สวย ภูเขาล้อมรอบเลยครับ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นเต็นท์เช่า790มีแบบไหนบ้างไปดูกัน มาดูหลังที่หนึ่งนะครับ น่าจะไม่มีคนเข้าพักเพราะวันนี้ผมมาวันอาทิตย์นะฮะ ก็เป็นน่าจะเป็นเต็นท์เสาลม เต็นท์เสาลมมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้มีที่นอนให้ ขออนุญาตเข้าไปดูข้างในนะครับ เห็นไหมเอ่ย ก็ปูผ้า แล้วก็มีที่นอนให้นะฮะ ขอไม่เปิดแล้วกันไม่มีแอร์ครับไม่มีแอร์น่าจะมีพัดลมให้ ก็มีกระติกให้หนึ่งใบ ก็คือ เต็นท์790ผู้ที่เดินทางมากาง เอาแต่ตัวมาเลยนะครับก็คิดเพิ่มอีก300 2คนก็อีก600 600บวก790ก็ประมาณนั้นแหละฮะเลขกลมๆ 1,400นะครับ อันนี้เป็นเต็นท์ทรงบ้านแล้วกัน เสาลมมาดูอีกแบบหนึ่ง อีกหลังหนึ่ง อ๋อเป็นทรง cabin เป็นทรง cabin บ้านญี่ปุ่น โอ้น่ารัก อันนี้น่าจะเห็นที่นอนได้ชัดเจน นี่นะครับ ที่นอนหมอน พัดลมนี่พัดลม หนึ่งตัว790มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับ ก็จะเรียงๆกันไปนี่หลังที่สองละนี่หลังที่สาม หลังที่สี่ เป็นเคบินเหมือนกันหลังที่สาม หลังที่สี่ก็น่าจะเป็นสูบลม เน้นสูบลมอย่างนี้ครับ แล้วก็มาพี่ๆที่เอาเต็นท์มาเองนี่ครับ ลานหญ้าสวยๆเลย ลานหญ้าสวยๆ นี่คือ ลานหินที่ผมถ่ายมาตอนแรก ซ้ายมือ ก็คือลาน กลางแจ้งหญ้านะครับ เหมือนอารมณ์ประมาณรอบกองไฟ ตรงนั้นก็คือ บ้านที่ผมเช่าไว้ หลังละ 2,000 ที่มีสระน้ำส่วนตัว นู่นนะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็นคาเฟ่ร้านอาหารตรงนี้เป็นจุดเช็คอินหลังต้นไม้ กลางคืนก็คงเปิดไฟสวยไปอีกแบบครับ ภูเขาล้อมรอบ นี่ก็5 โมงเย็น5 โมงเป๊ะเลย5 โมงเป๊ะเลย แดดร่มลมตกก็เย็นเลยครับเย็นขึ้นทันที นู่นนะครับลานหินที่ผมว่าสะอาด ส่วนนี่เป็นบ้านของพี่ๆเขาเจ้าหน้าที่ ไปครับ เดินกลับไป ดูเด็กเล่นน้ำกันต่อ คิดจะเที่ยว พาเด็กๆมาเล่นน้ำเดือนตุลากางเต็นท์จังหวัดกาญจนบุรี ที่ จังหวัดกาญจนบุรีที่ Forest Camp นะครับ ค่าหัว300บาท ต่อหัวนะครับมีไฟฟ้าให้ใช้มีห้องน้ำ1จุด 1จุดนะที่ผมเห็น แต่ค่อนข้าง กว้างขวางและสะอาดแล้วก็ จำกัดนะครับจำกัด คิดว่าไม่น่าเกิน50เต็นท์ ไม่เกิน50เต็นท์รวมเต็นท์ของเจ้าของลานด้วยนะฮะ ดอกไม้หน้าห้องน้ำครับเพื่อนๆสวยมาก เราจะเดินไปบ้านเราเราก็ต้องผ่านห้องน้ำเป็นทางลัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปบ้านพักของเราและ ตอนนี้5 โมงแล้วผมต้องรีบกลับไปกางเต็นท์ ไม่งั้น มืดแน่ ผ่านจุดล้างจานไปเลยนะครับ แล้วก็จะไปถึง เต็นท์เรา บ้านเรา นู่นนะครับเด็กๆวิ่งไปแล้ว เดินเข้ามาก็บ้านสามเหลี่ยม บ้านมินิมอลเล็กๆแล้วก็ซ้ายมือเป็น คาเฟ่จุดสั่งอาหารหมูกระทะกี้ผมเริ่มต้นสั่งไปก็500แล้วก็ถ้า750เขาแถมหมูให้อีก1จาน ก็น่าจะเพียงพอต่อของเราทริปของเราประมาณ 4-5 คน บ้านมินิมอล เปิดไฟแล้ว นี่ครับ รถจอดถึงเลย <coughs> อันนี้รถคุณเปีย นี่ จุดกองอำนวยการถ้ากับเรามี2จุดจุดกองอำนวยการให้เรากางเองกางทับเองกับ จุดกองอำนวยการหน้าบ้านนี่ตรงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะดูภาพมุมสูงกัน นี่มุมเด็กๆเล่นน้ำ โอเคขออนุญาตไปกางเต็นท์ก่อนครับกราฟิก สวัสดีครับ ห้องน้ำภายในบ้านนะครับ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนกันนะครับ นี่เป็นฝักบัว ลวดลายอิฐ พัดลมดูดอากาศ สวยงามครับมินิมอล ออกจากห้องน้ำมาก็นั่งเล่นนั่งเล่นเสร็จปึ๊บเตียง เช้ามาเปิดม่านเห็นสระน้ำแบบนี้เลยครับ สวยครับแต่ของเรา เยอะไปหน่อย ถือว่าเป็นลานที่ครบเครื่อง สำหรับครอบครัวมาครับแนะนำครับเด็กๆครอบครัวใหญ่ มาได้เลย
จะชนะนะจะชนะทุลักทุเล
เก็บมาที่ไหน
จะชนะแบบไหนก็ตาม
เฮ้ยพี่ใส่น้ำเยอะไปปะวะ
สุดท้าย ชนะก็คือชนะชนะก็ได้3แต้ม นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ พวกพี่ๆด้วย ได้ข่าวคืนนี้จะส่งกำลังใจมา
อันนี้ที่ ไปนั่งข้างลุงเบียร์
นะจะส่งกำลังใจมาช่วยเชียร์เอริกเทนฮากเป็นพิเศษเลยเพราะว่าตอนนี้
นั่นแหละ ไป นั่นแหละข้างลุงเบียร์ไปจะได้รู้
กุนซือชาวดัชของปีศาจแดงอยู่ใน สภาวะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Bye bye.
happy birthday to you.
ของฉันแพ้เราหรือเปล่า
กราฟิกเป่านู้นกราฟิกเป่านู้นนะ ส่งให้กราฟิกหน่อย
เอากราฟิกเป่านั้นด้วย รู้แล้ว
ให้กราฟิกเป่ากราฟิกเป่า ช่วยป่าโจ้เป่านะ เดี๋ยวให้ป่าโจ้เป่านะ อะไรกินมาม่าด้วยกินพิซซ่าด้วย เก่ง เขาไปกินมาม่าป่ะติวเตอร์ป่ะ
ลอย
ร้อย
ลอย
เออ
ไม่ลอยอย่างนี้ ลอย
เฮ้ยเหรอครับ
อย่างนี้ โอ้ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้นอน ต้องนอน
ร้อยน้ำลายไหล
ต้องนอนอย่างนี้ ต้องนอนอย่างนี้
ยังไง เออ ครับ ก็มาสรุปคลิป จังหวัดกาญจนบุรี อะไรนะ ชื่อ Forest Camp Forest Camp ก็ ค่าใช้จ่ายในการกางเต็นท์คนละ300 บาท หัวละนะฮะ แล้วก็มีบริการเต็นท์เช่า 790คือมีเต็นท์มีที่หลับที่นอนให้มีพัดลมให้790ส่วนคนที่มาจะมาคนเดียวก็เสียเพิ่มอีก300 สองคนก็600บวกกับ790ก็ประมาณ 1,400 นะฮะ ก็ประมาณนั้นส่วนเต็นท์บริการส่วนบ้านหลังที่ผมพักนี่ก็ในวันอาทิตย์ ก็ 2,000 บาท พร้อมมีสระน้ำเล็กๆให้ แล้วก็สระรวมเล่นได้เลย สระใหญ่มาก 20-30 เมตรน้ำลึกก็ประมาณเกือบ2 เมตร ลานสะอาด ไฟฟ้า ดี ต่อพ่วงง่ายมีคาเฟ่เล็กๆมีพิซซ่ากาแฟ อาหารตามสั่งหมูกระทะเมื่อคืนก็สั่งหมูกระทะมากินกันเริ่มต้นที่ชุดละ500แล้วก็ห้องน้ำ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นแต่คิดว่าหน้าหนาวนี้หนาวแน่ครับเพราะว่าเมื่อวานตกเย็นพระอาทิตย์ตกก็อากาศก็เย็นเลย พัดลมเป่านอนสบาย ก็ถือว่าเป็นลานที่ไม่ไกลมากจากตัวเมืองกาญ ยังไงก็ลองมาพักมาเที่ยวกันดูนะครับส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ โจ้ช่องคิดจะเที่ยวยังไงเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดติดตามแล้วกันเน้นไปที่กดติดตามก่อนเลยครับตอนนี้ต้องการยอดวิวมากๆยอดผู้ติดตามยอดวิวไม่เท่าไหร่หรอกครับ ช่วยกันหน่อยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนักกางเต็นท์ที่ดูคลิปนี้แล้ว โอเคครับแล้วเจอกันทริปหน้าว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกางเต็นท์ที่ไหนแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย